การตรวจสอบลักษณะโครงสร้างของอาคารที่พังถล่มลงมาเพิ่มเติม ซึ่งวันนี้ก็มีมุมมองความเห็นออกมาจากทางด้านผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมโครงสร้างที่มองตรงกับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ภายหลังจากที่ไปศึกษาวิเคราะห์โครงสร้างของอาคารสตง.ที่พังลงมาครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเบื้องต้นครับคาดว่าก่อนหน้านี้คนงานที่ทำงานอยู่ภายในตึกน่าจะไปรวมตัวกันแถวแถวปล่องบันไดหนีไฟเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดก่อนที่อาคารทั้งหลังจะพังถล่มลงมาอย่างที่เห็นโดยน่าจะไปรวมตัวกันตั้งแต่ชั้น B1 จนถึงชั้นที่ 5 แต่ว่าความยากลำบากก็คือการจะเข้าไปให้ถึงตัวร่างของคนที่ติดค้างอยู่ใต้ซากอาคารครับซึ่งตอนนี้ยังมีอุปสรรคและก็ความท้าทายหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่ยังมีไม่เพียงพอครับไม่รวมกับปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศโดยรวมด้วยซึ่งเหตุการณ์ที่อาคารสตง.ที่มีความสูงกว่า 30 ชั้นพังลงมาจากผลกระทบแผ่นดินไหวผ่านมาถึงวันนี้ร่วม 10 วันแล้วครับเบื้องต้นยังมีผู้สูญหายที่ยังคงรอการค้นหาอีกอย่างน้อยๆ 77 คนซึ่งอุปสรรคหน้างานของเจ้าหน้าที่นอกเหนือจากการต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่าทุกนาทีมีความหมายต่อการรอดชีวิตทั้งสิ้นอีก 2 อุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องของซากอาคารที่ทับลงมาและมีน้ำหนักมากรวมไปถึงความไม่เสถียรที่มีโอกาสจะพังลงมาได้อีกตลอดเวลาครับยิ่งในช่วงเวลานี้ที่มีฝนตกลงมาสลับด้วยก็มีโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงที่จะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะไม่ปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือยังขาดแบบแปลนของอาคารที่ มีความไม่ชัดเจนทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่วนใหญ่ยังไม่สามารถจะเข้าไปถึงจุดที่คาดว่าจะมีสัญญาณชีพหรือสัญญาณจากผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในได้เพราะแม้ว่าจะขุดลึกเข้าไปมากขนาดไหนก็จะเจออุปสรรคที่เป็นลักษณะของตัวโครงเหล็กแล้วก็โพรงแคบๆที่อุปกรณ์หรือแม้แต่ตัวเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะเข้าไปถึงได้ ก่อนหน้านี้ครับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่าจากการไปศึกษาวิเคราะห์พื้นที่อาคารแห่งนี้จะพบว่ามีปล่องลิฟต์กับปล่องบันไดหนีไฟอยู่โดยมีปล่องลิฟต์เป็นลักษณะเป็นแกนและก็จะมีพื้นกับเสาเป็นลักษณะอยู่โดยรอบซึ่งเชื่อว่าจุดนี้แหละครับน่าจะเป็นจุดที่มีคนงานที่กำลังทำงานอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว พยายามจะวิ่งหนีเอาชีวิตรอดวิ่งไปหลบทางบันไดหนีไฟก่อนที่ตัวอาคารทั้งหลังจะพังถล่มลงมาแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่คนไปรวมตัวกันอยู่จำนวนมาก สอดคล้องจากข้อมูลความเห็นของทางตัวแทนบริษัท 3117 BIM Management ซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านกิจกรรมงานวิศวกรรมและการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับการไปวิเคราะห์โครงสร้างของอาคารสตง.หลังนี้ว่าน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า 55,000 ตันมีคอนกรีตในปริมาณ 23,110 ลูกบาศก์เมตรไม่รวมกับพื้นที่ฐานรากและมีเหล็กเส้นที่ใช้สำหรับโครงสร้างอาคารที่มีน้ำหนักไม่น้อยกว่า 6,000 ตันครับซึ่งตรงนี้นี่เองถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างมากเพราะว่าทั้งเหล็กทั้งคอนกรีตที่ทับถมกันลงมาในลักษณะที่เป็นโครงสร้างอาคารสูงกว่า 30 ชั้นแบบนี้ทำให้การจะเข้าไปถึงตัวผู้ที่ประสบภัยนั้นยากลำบากมากขึ้นแต่เชื่อว่าแถวแถวปล่องบันไดหนีไฟตั้งแต่ชั้น B1 ถึงชั้น 5 น่าจะเป็นจุดสำคัญซึ่งถ้าหากว่าเข้าไปถึงได้น่าจะเป็นจุดที่พบคนงานไปรวมตัวกันอยู่จำนวนมากครับซึ่งตอนนี้ก็ยังคงมีความหวังว่าจะพยายามหาเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่จะเจาะเข้าไปในจุดนี้เพื่อที่จะอย่างน้อยๆก็พบร่างผู้สูญหายให้ได้มากที่สุดแต่มีข้อมูลจากทางด้านกรุงเทพมหานครครับว่าการรื้อย้ายซากอันนี้ยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจในการค้นหาผู้รอดชีวิตครับเฉพาะการรื้อซากขนาดใหญ่แบบนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ 30-60 วันกว่าที่จะดำเนินการได้ทั้งหมดซึ่งนับตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุที่พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงมาถึงวันนี้ค่อยๆมีการทยอยรื้อซากคอนกรีตซากเหล็กต่างๆน่าจะไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับคิดเป็นน้ำหนักประมาณ 3,500 ตันแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งเลย ทางทีม I Love Robot ของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือถือว่าเป็นทีมแรกๆครับที่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมงานที่เข้าไปช่วยในการสแกนพื้นที่ที่อาคารพังถล่มลงมาเพื่อที่จะนำมาใช้วิเคราะห์จัดทำแผนที่ในลักษณะ 3 มิติเพื่อที่จะคอยตรวจสอบว่าจุดไหนที่มีความปลอดภัยสำหรับในการส่งทีมเข้าไปในการค้นหาผู้รอดชีวิตซึ่งทางทีม I Love Robot เองก็ออกมายอมรับโดยตรงเลยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีหุ่นกู้ภัยในโลกที่จะสามารถเข้าถึงพื้นที่ในลักษณะแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นความยากลำบากอีกจุดหนึ่งเป็นกรณีของตัวอย่างที่ประเทศไทยไม่เคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วก็ยังคงให้การสนับสนุนทีมกู้ภัยในการเป็นโปรแกรมเมอร์ภาคสนามต่อไปโดยเฉพาะการส่งต่อข้อมูลสำคัญเช่นเดียวกันในมุมมองของทางด้านทีมกู้ภัยจากหลายประเทศก็ยอมรับว่าจากการไปวิเคราะห์ลักษณะการเกิดเหตุที่เป็นผลกระทบมาจากแผ่นดินไหวถือได้ว่ากรณีของอาคารสตง.หลังนี้ยากเป็นอันดับต้นๆของโลกเพราะว่าล่าสุดก็เต็มไปด้วยภูเขาแท่งปูนและมีเศษเหล็กกองอยู่จำนวนมากครับทับถมกันลงมาทำให้มีปริมาณมากแล้วก็การที่จะระบุตำแหน่งสำหรับคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารนั้นถือได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะท้าทายและยากกว่ากรณีอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ